เราควรหยุดกินอาหารตอนกี่โมง อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตโดยคือเราทำงานแบบกลางวันแล้วเราก็นอนกลางคืนนะคะคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ทำงานกลางคืนแล้วก็นอนตอนกลางวันนะคะ ถ้าเราทำงานตอนกลางวันนะคะ แล้วก็นอนปกติในตอนกลางคืนเนี่ยแนะนำว่าอาหารมื้อสุดท้ายที่เรากินเนี่ยนะคะ ก็ไม่ควรที่จะเกิน6โมงเย็นนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือถ้าขยับเข้ามาเนี่ยยิ่งเรานะคะหยุดกินอาหารมื้อสุดท้ายของวันเร็วเท่าไหร่เนี่ยระยะเวลาในการเผาผลาญไขมันของเราเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำได้ติดเรื่องของการทำงานการเดินทางต่างๆนะคะ ก็ลองนะคะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองว่าวันนี้นะคะ ฉันจะกินมื้อสุดท้ายของวันนะคะ มื้อท้ายสุดของวันที่ไม่เกิน6โมงเย็นนะคะ ลองทำแบบนี้จนเป็นนิสัยแล้วก็หลังจาก6โมงเย็นเราก็ดื่มเฉพาะน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ มันจะช่วยทำให้การเผาผลาญไขมันของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น ยิ่งเรากินดึกนะคะ การสะสมยิ่งเยอะนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่ได้เก็บพลังงานนะคะ ในรูปของน้ำตาล แต่เขาจะเก็บในรูปของไขมัน ยิ่งเรากินเกินเท่าไหร่มันยิ่งสะสมมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะคะ